สวัสดีค่ะ ปาริชาตินะคะ ปาริชาติจากช่องสาวไทยในนอร์เวย์นะคะ เราก็ทิ้งห่างหายไปนานนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยแล้วก็คือเรามีงานประจำนะคะ เราไม่สามารถ ทำคลิปได้เป็นประจำหรือว่าต่อเนื่องเราก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ วันนี้เราจะเล่าเรื่องของพี่แพรวนะคะ ก็อยากเล่ามากนะเรื่องนี้มันก็เป็นมีหลายช่วงหลายตอนนะที่มันจะมีชีวิตคล้ายๆเรานะคะ ก็คือพี่แพรวเนี่ยเขาก็มาอยู่ต่างประเทศและก็มีเพื่อนเพื่อนสนิทสนิทเกินนะคะเช้าถึงเย็นถึงไปไหนมาไหนด้วยกัน คุยกันได้ทุกเรื่องคุยกันตลอดเวลาก็อย่างที่เราเคยบอกเอาไว้นะคะว่าการที่เรามีเพื่อนและสนิทกันมากๆเนี่ยมันก็เลยจะกลายเป็นว่ามันขาดความเกรงใจนะซึ่งกันและกันมันก็จะเลยเถิดไปมันก็จะเกินเลยไปเกินเบอร์ไปว่าอย่างนั้นเถอะ ก็คือเพื่อนเนี่ย ของพี่แพรวเนี่ยโชคดีกว่าพี่แพรวเยอะมากสามีซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมให้สามีซื้อนาฬิกาหรูให้สามีพาไปเที่ยวต่างประเทศไปปลูกบ้านไปซื้อคอนโดที่พัทยาโอ้โห เรียกว่าหรูหราหมาเห่าแต่พี่แพรวเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าเขาต้องอิจฉาเพื่อนหรือว่าเอ่อจะต้องไปกันแนะกันแหนว่าเพื่อนเพราะว่าตัวเองไม่มีเหมือนเพื่อนสามีพี่แพรวเนี่ยไม่รวยเหมือนสามีเรานี่แหละก็คือให้บ้านอยู่ให้เอ่อให้ที่อยู่อาศัยแต่ว่าไม่ได้มีเงินมากมายที่จะไปซื้อของใช้หรูหราแล้วก็แพงแพงแพงๆให้พี่แพรวแต่พี่แพรวเขาไม่ได้คิดมากเขาคิดว่าเราพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ ต่อมาคบกันไปนานๆสองปีสามปีสี่ปีห้าปีก็ว่าไปนะคะทีนี้แหละมันก็ออกลายมาเลยนะคะคนเราเนี่ยเมื่อมันคบกันยังไม่นานเนี่ยนะคะลายเสือมยังไม่ออกนะพอมันคบกันไปนานๆแล้วสนิทชิดเชื้อกันแบบที่ว่า เช้าถึงเย็นถึงตามกันเป็นเงาตามตัวเหมือนผัวตามหมีทีนี้แหละลายมันออกลายมันออกยังไงล่ะ หรูหราทุกกระบวนท่า แต่ว่ามายืมน้ำปลา มายืมผงชูรสมายืมปลาร้ามายืมซอสมายืมเส้นขนมจีนโอ้ย นะคะ ยืมแล้วเอามาคืนมันก็ไม่เป็นไร แต่ว่าไม่เคยได้อะไรคืนเลย ไม่เคยได้อะไรคืนมาเลยคือยืมบ่อยครั้งมากไม่เคยได้อะไรคืน หนักหนักเข้ายืมเงิน สามพัน สี่พัน แล้วก็บอกว่าจะให้ดอก แล้วก็ไม่ได้ดอก ต้นก็ไม่ได้ พี่แพรวบอกว่า เหลือจะอดเหลือจะทน มันจะมาสนิทกันแล้วมาเป็นแบบนี้มันก็ไม่ได้แล้วนะคะ พี่แพรวเนี่ยเขาก็เลยหมดความอดทน พอมีอยู่วันหนึ่งพี่แพรวบอกว่าเอาละดูซิว่ามันจะว่ายังไงขาดเพื่อนก็ให้มันขาดกัน มีคนเขาเชิญพี่แพรวไปงานหกสิบปีนะคะก็คือเอ่อเพื่อนคนเนี้ยเขาสามีเขาหกสิบปีเขาเลยเชิญพี่แพรวไปพี่แพรวก็เลยไป นะแล้วเพื่อนซีปาตังกี้ปาตังก้าของพี่แพรวเนี่ยเขาก็มาด้วยมาพร้อมกับชุดเดรสหรูหราหมาเห่าแล้วก็กระเป๋าหลุยติงตองที่สามีเขาซื้อให้หมาดๆเลยเออซื้อให้สดๆเลยค่ะ ก็เอามาอวด พี่แพรวก็เลยถามว่าเฮ้ย สามีซื้อกระเป๋าหลุยให้อ่ะน้ำปลาที่มึงยืมไปซอสผงชูรสเอ่อขนมจีนแล้วเงินที่มึงยืมกูไป สองพัน เนี่ยมึงกรุณาคืนกูบ้างได้ไหมกูอยากได้คืน พี่แพรวก็จัดหนักจัดเต็มเลย ที่งานวันเกิดหกสิบปีนั่นแหละดูซิว่ามันจะว่ายังไงพี่แพรวบอกว่าเป็นไงเป็นการงานนี้เพราะว่ายอมมากแล้ว ก็จะว่าหักหน้าก็หักเลยดูซิว่ามันจะตอบว่าไง เขาด่าพี่แพรว่าอีสลัดของแค่นี้ทำไมมึงต้องทวงของแค่นี้ทำไมมึงมึงจะต้องมาคิดเล็กคิดน้อยกับเพื่อน พี่แพรวก็เลยบอกว่าอีฮา อีดอกทอง ก็มึงยืมไปสองพันเนี่ยเงินมันไม่ใช่สองบาทมึงบอกมึงจะให้ดอกมึงก็ไม่ให้ผงชูรสน้ำปลาน้ำตาลอะไรก็แล้วแต่มึงไม่เคยเอามาคืนกูเลยมึงยืมรถกูไปมึงก็ไม่เคยเติมน้ำมันแล้วมึงมีกระเป๋าหลุยมึงไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่มึงกินอาหารลงเฟซแพงๆมึงคืนกูบ้างสิ เพื่อนกันนะมึงเกรงใจกูบ้าง ทะเลาะกันทีนี้ เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะวิ่งไปกดเงินเลยเดี๋ยวเขาจะเอามาคืนพี่แพรวว่าสั้นพี่แพรวบอกมึงรีบไปให้ไวเลยนะรถมึงมีน้ำมันไหมเดี๋ยวกูให้ยืมมึงไปเอามาคืนกูเลยน้ำปงน้ำปลาผงชูรสเงินสองพันพร้อมดอกมึงเอามาคืนกูเลยนะ เราก็เลยถามว่าพี่แพรวแล้วพี่ตกลงพี่แพรวได้คืนไหมพี่ก็อยากได้คืน มันบอกมันจะไปกดตังค์แม่งก็หายไปเลยมันไม่เคยมันไม่กลับมาที่งานปาร์ตี้อีกเลยพี่ก็ไม่ได้คืนเหมือนเดิมว่าสั้นว่า โอ้ยเล่นใหญ่จัดใหญ่พี่แพรวบอกกูได้เงินคืนแล้วกูได้น้ำปลาคืนแล้วกูก็จะเลิกคบมันไปเลยไอ้เพื่อนแบบนี้กูก็ไม่อายใครแล้ว ยังไงยังไงก็เอากันว่าสั้น ผลสุดท้าย <laughs> บ่ได้คืนซ้ำ <laughs> เขาเปิดดากไปเลย <laughs> ทีนี้ พอไม่กลับมามันเป็นยังไงคะ ความมันก็แดงออกมาค่ะมันแตกแดงฉานออกมา ก็คือคนที่อยู่ในงานนั้นเนี่ยเขาก็พูดว่าเพื่อนพี่แพรวเนี่ย ที่มีกระเป๋าเนี่ยแฟนไม่ได้ซื้อให้ แฟนไม่ได้ซื้อให้ค่ะเจ้าของเงินเนี่ยเจ้าของเงินที่ว่าเขาปล่อยเงินกู้ให้เพื่อนพี่แพรวเนี่ย เขาบอกว่าสามีมันน่ะ จะไล่ออกจากบ้านอยู่แล้วเพราะว่าติดหนี้ ติดหนี้เพราะว่าเอาไปซื้อกระเป๋าหลุยหนี้ทั้งนั้นหนี้บัตรเครดิตที่ต่างประเทศหนี้บัตรเครดิตที่เมืองไทยแล้วก็ติดหนี้เงินค่าแชร์ก็ยังไม่ได้คืนนะคะ แล้วกระเป๋าบางใบก็คือผ่อน เขาก็จะมาตามทวงเก็บอยู่เหมือนกันที่งานปาร์ตี้นี่แหละพอดีพี่แพรวทวงก่อนแล้วทีเนี้ยพอเขาเห็นลูกหนี้มาเยอะๆเนี่ย ก็คือเห็นแล้วนี่แขกมาเนี่ยเจ้าหนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ย ก็เลยชิ่งหนีออกไปความมันแตกความมันแดงนะคะรวยทุกอย่างก็คือไม่ได้รวยเพราะว่าไปซื้อมาเงินสดนะคะรวยเพราะว่าติดหนี้ติดสินก็ไปกู้เขามารวมทั้งคอนโดที่พัทยาบ้านกระเป๋าหรูหราเสื้อผ้าอะไรก็แล้วแต่คือไปกู้หนี้ยืมสินเขามาเพื่อที่จะมาทำตัวให้หรูหราแต่ว่าติดหนี้ทีนี้ทำยังไงล่ะคะ เจ้าหนี้ทั้งหลายก็เลยไปบอกสามีว่าเธอเอ่อว่าเมียเธอน่ะติดหนี้เขานะ ทีนี้สามีเป็นยังไง สามีด่าไอ้พวกไอ้พวกที่เป็นเจ้าหนี้และบอกว่าจะเอาตำรวจมาจับเพราะว่ามึงให้เงินเมียกูยืมและมึงก็คิดดอกเมียกูแพงๆเขาจะเอาตำรวจมาจับเจ้าหนี้ เจ้าหนี้เลยเบิดคำสิเว้า ไม่มีอะไรจะพูดค่ะเวรกรรมมันก็มีจริงเพราะเมียเขาเนี่ยไม่ได้ไปกู้แค่คนไทย ไปกู้บัตรเครดิตมาตั้งหลายใบทีนี้พอบัตรเครดิตเนี่ยมันมากองอยู่ตรงนี้เพราะเขาไม่ได้จ่ายเงินทีนี้ ใบมันก็ส่งมาถึงบ้านใช่ไหมสามีก็เลยเปิดออกอ่านว่ามันคืออะไร นะคะ กลายเป็นบัตรเครดิตทั้งเมืองไทยทั้งต่างประเทศก็ไม่ได้ใช้ เงินที่ใช้อยู่ในบ้านเนี่ยก็สามีออกหมด เกิดเรื่องวุ่นวายทะเลาะกัน เคลียร์กันไม่ลงตัวว่าเมียเอาเงินไปทำอะไรสามีก็เช็คเธอเอาเงินไปทำอะไร เออสามีก็เลยบอกว่าเธอติดหนี้ธนาคารเยอะแยะไอ้กระเป๋าที่มันเรียงรายอยู่ในตู้น่ะมันเป็นของใช้ไร้สาระเธอซื้อเอามาทำอะไร เธอเอาไปขายแล้วเธอก็ เอาเงินมาใช้หนี้บัตรเครดิตที่นอร์เวย์ซะนะ ภรรยาตอบว่ายังไงรู้ไหม ภรรยาตอบว่า กระเป๋าที่เรียงอยู่ในตู้น่ะ ก็ไปกู้เขามาเหมือนกันต้องผ่อน สามีกุ้มใจมากเลยสามีเพื่อนพี่แพรวก็เลยมาหาสามีพี่แพรวมาระบายและพูดให้ฟัง ฉันไม่เคยซื้อกระเป๋าอะไรให้มัน ไปเที่ยวต่างประเทศเงินก็ไปกู้เขามาเพราะมันอยากไปไม่ได้มีตังค์สามีพี่แพรวกุ้มใจมากว่าทำไมถึง สามีเพื่อนพี่แพรวเนี่ยต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้ จะเอามาทำอะไรกระเป๋าเพราะว่าเราไม่ได้มีเงินเดือนมากมายที่จะไปซื้อกระเป๋าแพงๆขนาดนั้นบ้านที่พัทยาแล้วก็คอนโดที่พัทยาก็กู้ธนาคารที่นี่แหละกู้ด้วยกันแล้วก็ผ่อนธนาคาร บ้านก็ตั้งทิ้งไว้อย่างนั้นไปบ้างไม่ไปบ้าง แล้วสรุปเรื่องนี้ทำยังไง สามีทนไม่ไหวเพราะว่าติดหนี้ติดสินลุงลังสามีเนี่ยช่วยใช้หนี้สินบางส่วนที่เขาสามารถที่จะช่วยได้เพราะตัวเขาเองเนี่ยเขาก็ต้องผ่อนบ้านผ่อนรถนะคะ และขอหย่าให้พี่แพรวเนี่ยย้าให้ให้เพื่อนของพี่แพรวเนี่ยย้ายออกไป ย้ายออกไปแล้วก็ไปใช้หนี้ใช้สินไอ้กระป๋องกระเป๋าอะไรที่ไปกู้หนี้ยืมสินเขามาเนี่ย สาเอ่อเอ่อสามีเพื่อนพี่แพรวเขาไม่รับใช้แล้วเขาขอหย่าขอให้ย้ายออกไป นะคะทุกคน เราถึงได้บอกว่าอย่าเชื่ออะไรในสิ่งที่เขาเอามาลงเฟซเพราะบางครั้งเนี่ยกระเป๋าที่แพงมากๆแล้วคุณซื้อเยอะๆเนี่ยคุณไปเอาเงินมาจากไหนเพราะเราเนี่ยเรารู้เราอยู่ประเทศนอร์เวย์เนี่ยขนาดคนที่เขาทำธุรกิจเนี่ย แถวบ้านเราเนี่ยเขาก็มีตังค์นะ แต่เขาไม่ใช้หรอกของใช้ฟุ่มเฟือยแบบนี้เพราะเธอจะเอาไปทำอะไรคนส่วนใหญ่ที่เขาอยู่ในประเทศนอร์เวย์เนี่ยเขาจะซื้อแพงๆเนี่ยเช่นเสื้อผ้าเล่นสกีเสื้อผ้าเดินป่าเดินภูเขาของพวกนี้เขาจะซื้อแพงเขาไม่ได้ให้ความสำคัญกับกระเป๋าแบรนด์เนมอะไรแบบนี้ไม่มีนะถ้าบางคนเนี่ยเขาทนได้ก็ทนถ้าบางคนไหนเขาทนไม่ได้ก็เหมือนกรณีเพื่อนสนิทพี่แพรวเนี่ยสนิทเกินนะคะและคนเราที่จะเป็นเพื่อนกันเนี่ยมันจะต้องคบกันไปนานๆก่อน นะคบไปนานๆก่อนพอคบไปนานๆมันเห็นขี้เห็นไส้เห็นพุงแล้วมันก็จะอยู่ในกรณีเหมือนพี่แพรวพี่แพรวบอกเข็ดเลยนะ เข็ดเลยไม่เอาแล้วแบบนี้อยู่คนเดียวเลี้ยงหมาจูงหมาดีกว่าอยู่กับผัวเพราะถ้าเกิดเรามามีเพื่อนแล้วต้องมายืมเงินกันมาทะเลาะกันเนี่ยพี่แพรวเขาบอกเขาไม่มีความสุขนะ อ่ะเรื่องเล่าของเราจบแล้วนะคะเราก็หวังว่าเราคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆคนที่มีเพื่อนนะคะ นะหรูหราหมาเห่ามากเกินไปก็เห็นตามโทรทัศน์เห็นไหมรถไม่รู้ตั้งกี่ล้านนาฬิกาไม่รู้ตั้งกี่ล้านที่ไหนได้ต้องไปนอนคุกนะก็อย่าให้มันจะต้องเป็นแบบนั้นสุดท้ายนะคะเราต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มากด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามให้เรานะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ